ครัวคุณต๋อยวันนี้อยู่ที่
ถนนนางามสี่แยกถนนนางามพัทลุงจังหวัดสงขลาค่ะ
ร้านอะไรครับ
ร้านขนมบอกค่ะ
เปิดมานานกี่ปีแล้ว
แปดสิบกว่าปีแล้วค่ะ
รุ่นที่เท่าไหร่ครับ
รุ่นที่สอง
รุ่นที่สองนะทำไมถึงเรียกขนมบอกครับ
ขนมกระบอกค่ะทำจากกระบอกค่ะ
นี่นะครับ อยู่ในกระบอกนี้เราเอาแป้งใส่แล้วก็คราวนี้มาทำอะไรต่อฮะ
แป้งใสแล้วก็มานึ่งไอ้น้ำค่ะ
นึ่งไอ้น้ำนึ่งไอ้น้ำนี่ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
สองถึงสามนาทีอะค่ะ
อ้าวพอสองถึงสามนาทีก็จะมีไส้อะไรบ้าง
มีแบบขนมแล้วก็มีแบบข้าวเหนียวค่ะ
อันนี้แบบขนม อันนี้คือไส้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเสร็จปุ๊บแล้วก็อ้าวตอนนี้โชว์โชว์ตักออกหน่อย อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยช้าๆได้ครับอ่าตอนนี้ตอนเอาขนมออกจากกระบอกนะครับเขาเรียกขนมบอกครับ ช้าๆช้าๆทีละอันทีละอันโอเค อ่า ได้ครับ แล้วพอสุดท้ายแล้วครับ เวลาขายเราขายยังไงเอ่ย
ห่อละยี่สิบบาทค่ะ มีของมีห้าชิ้นมีตัวมีตัวข้าวเหนียวสามชิ้นขนมสองชิ้นค่ะ
แล้วถ้ามา
ถ้ามาสงขลาต้องมาหลังขนมบอกค่ะ
จังหวัดสงขลาต้องมากินขนมบอกแล้วก็ข้าวเหนียวบอกค่ะ
ลอยจังหู
ร้อยจังหูค่ะ